การใช้งานหุ่นยนต์น้องไออุ่นนะครับ อันแรกเปิดสวิตช์นะครับของมอเตอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ อันที่สองเปิดสวิตช์กล้องซึ่งเป็นสีแดงนะครับขึ้นข้างบน นะฮะตัวนี้เป็นสถานะไฟตอนนี้อยู่ทั้งหมด สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับขึ้นคำว่า อ อยู่ประมาณ สิบสองจุดสอง โวลต์อย่าให้ต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์นะครับเพราะนั้นผู้ใช้งานก็ควรดูให้ดี นะครับ เปิด ตัวนี้ทิ้งไว้สักประมาณสัก สามสิบ วินาทีนะครับเพื่อให้ connect กับ เราเตอร์นะครับ ที่อยู่บริเวณบ้านของเรานะครับที่ทำการ detect แล้ว นะครับ รอสักครู่นะครับตัวกล้องนะฮะก็จะ เริ่มทำการ connect กับตัว Wi-Fi ที่บ้านนะครับ รอให้มันนิ่งนะครับกล้องตัวนี้เป็นกล้องไร้สายกล้อง ไอ พี Camera นะครับ สำหรับ รีโมทบังคับนะครับก็คือโทรศัพท์มือถือ ข้างบนนะครับจะใช้ติดต่อกับกล้อง ไอ พี Camera นะครับ ตัวด้านล่างโทรศัพท์มือถือตัวข้างล่างจะใช้ติดต่อ control ตัวหุ่นยนต์น้องไออุ่น นะครับ ทำการ เปิดเครื่องนะครับทั้งสองเครื่อง โดยตัวข้างบนนี่นะฮะ ทำการเปิดแอปที่มีชื่อว่า ไอ โฟร์ ขึ้นมานะครับ แตะขึ้นไปนะครับเรา reset ค่าไว้แล้วนะครับ แล้ว กดปุ่มนี้นะครับกดปุ่ม Play นะครับเปิดเต็มจอเข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้มันทำการ sync กับกล้องด้านบนก่อนนะครับ กำลังโหลด Data โอเคเมื่อทำการ sync กับกล้องได้แล้วนะครับก็จะมีภาพเคลื่อนไหวของเรา นะครับอยู่บนจอโทรศัพท์ทีนี้ตัวด้านล่างนะครับใช้ control หุ่นยนต์นะครับทำการเปิดมือถือขึ้นมา แล้วก็เปิดแอปที่มีชื่อว่า Bing นะครับ ตัวนี้นะครับเราเซตค่ามาให้เรียบร้อยแล้วกดแอป Bing ขึ้นมา แล้วก็กดปุ่มรูปสามเหลี่ยมนะครับรูปเพย์ตรงนี้นะครับสามเหลี่ยม กดเข้าไปให้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับหลังจากนั้นเราจะสามารถ control หุ่นยนต์ได้นะครับ อันนี้เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เราจะเห็นว่ามันกลับทิศกันเพราะว่าหุ่นยนต์หันหน้าเข้าหาเรานะครับ โดยปกติแล้วเราจะต้องหันหน้าไปทางเดียวกันกับหุ่นยนต์นะครับทีนี้กล้องเราก็สามารถ control ได้นะฮะถ้าจะจะให้มัน เลื่อนขึ้นนะครับแล้วก็ลูดลงไป นะข้างล่างสังเกตว่ากล้องก็จะปรับมุมตามนะครับ ด้านซ้ายครับ ด้านขวานะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถพูดคุยกันได้นะ